วันนี้ยายพาเพื่อนๆชมพิพิธภัณฑ์ วัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพื่อนๆโมทนาสาธุบุญที่ได้ชื่นชมพิพิธภัณฑ์ที่วัดนะคะ เพื่อนๆของเก่าโบราณโบราณ สวยงดงามบรรยากาศดีๆ ดูนะคะเพื่อนๆของเก่ามีอายุหลายปีแล้วยายไม่รู้ว่ากี่ปียายก็ไม่รู้ คิดว่านานมากแล้วนะคะ เพื่อนๆชมค่ะ ยายพาเพื่อนๆมาชื่นชมกับของเก่าแก่พิพิธภัณฑ์ที่วัดภูม่านฟ้านะคะ เพื่อนๆโมทนาสาธุบุญนะคะ ดูค่ะ ภาพดอกบัวแกะสลักจากไม้ ดูนะคะ เขาแกะสลักดอกบัวทำจากไม้ ถวายเป็นพุทธบูชาดูนะคะ เพื่อนๆโมทนาสาธุบุญนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ดูภาพบรรยากาศสวยสดงดงาม กับพิพิธภัณฑ์ตรงนี้มุมนี้ หินก้อนนี้มีแผ่นทองที่มีผู้คนมาแปะไหว้บูชา ยายก็ไม่รู้ว่าเป็นหินอะไรนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆสวยสดงดงามมากเลยค่ะ ดูนะคะ ลายสวยงามมาก เป็นก้อนหินที่ตั้งไว้หน้าพระพุทธรูปนะคะ ยายก็ไม่รู้ว่าเป็นก้อนหินอะไร ดูนะคะ มีคนเอาแผ่นทองมาแปะกราบไหว้บูชา ยายก็ถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชื่นชมใกล้ๆ ดูกันแบบใกล้ชิดนะคะ ก้อนหินดูนะคะ เขาตั้งหน้าพระพุทธรูป ดูค่ะ ยายไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ ดูพระพุทธรูปองค์นี้ ดูช่างมีฝีมือ งดงามมากเลยนะคะ ช่างที่ปั้นรูปพระพุทธรูปองค์นี้สวยสดงดงาม ดูภาพดูบรรยากาศของเก่าโบราณโบราณในพิพิธภัณฑ์นะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ เขาวางไว้ให้ผู้คนได้ชื่นชมความงามของของเก่าโบราณโบราณ ชมฟรีไม่เสียเงินนะคะ ดูนะคะพิพิธภัณฑ์ภูม่านฟ้า ที่ตำบลบ้านสิงห์ ดูนะคะเพื่อนๆ ของเก่าโบราณโบราณ ยายเก็บภาพแบบใกล้ชิดมาให้เพื่อนๆได้ชื่นชม ดูนะคะ ที่อื่นเขาไม่ให้จับให้เตะนะคะ แต่ที่พิพิธภัณฑ์ภูม่านฟ้า ดูได้ใกล้ๆ จับได้ต้องได้ ยายจับดูเหมือนกันค่ะ ดูนะคะ ของเก่าโบราณโบราณดูแกะสลักลายเสือบนงดงาม นี่ลายช้าง ดูนะคะเพื่อนๆ สวยสดงดงามไหมคะ ดูของเก่าโบราณโบราณ ชมกันแบบใกล้ชิดเลย ยายพาชื่นชมพิพิธภัณฑ์ ของเก่าโบราณ สวยงามมาก สมบูรณ์มากค่ะ ดูนะคะ ลายยังอยู่ดีมากเลยค่ะ ทำจากทองแดงทองเหลือง ทำจากดินเผา มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ดูนะคะ รูปปลาทำมาจากดินเผา ดูคนโทที่ทำมาจากทองแดงทองเหลืองมีหมดค่ะ ดูค่ะ ยายเคาะดูแล้วเป็นทองแดงทองเหลือง เป็นดินเผา สภาพยังสมบูรณ์มากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถพากันมาชมได้นะคะ ที่วัดภูม่านฟ้า ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้คนมากมายมา ทั้งต่างประเทศและในประเทศดูนะคะ ยังสมบูรณ์มากเลยค่ะ ยายเก็บภาพมาฝากดูนะคะ เครื่องจักรดูแกะสลักจากไม้ งดงามมากเลย ของเก่าโบราณโบราณ ดูนะคะเพื่อนๆ งดงามมากตะเกียงบาดไม้ ภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตะเกียงเจ้าพายุ ดูบาดไม้ ยังสมบูรณ์มากเลยค่ะ ดูนะคะ เป็นของเก่าโบราณโบราณ ดูจระเข้ดูนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีนะคะ ยายถ่ายรูปจระเข้ติดภาพนักท่องเที่ยวต่างชาติ เขาก็มาชมเหมือนกันค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ ยายถ่ายภาพจระเข้ที่เขาสตาฟเอาไว้ให้เราชมดูนะคะ สวยสดงดงามค่ะ ยายพาเพื่อนๆชื่นชมกับภาพจระเข้ เป็นจระเข้จริงๆนะคะ ที่เขาสตาฟเอาไว้แล้ว ดูค่ะ อุปกรณ์นี้ใครรู้จักบ้างครับ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่าเขาใช้ทำอะไร ยายก็ไม่รู้จักดูนะคะ ข้างนอกข้างใน เขาใช้ทำอะไรคะแบบนี้ มีใครรู้จักไหมคะเพื่อนๆ มีสองอันวางอยู่ด้วยกันนะคะ ยายไม่รู้จักนี่เป็นหีบเก่า นี่เป็นกระต่าย กระต่ายรูปเด็กน้อย กระต่ายขูดมะพร้าว เป็นช้าง ดูนะคะ นี่เป็นที่ยายถามเพื่อนๆว่าเขาใช้ทำอะไร มีใครรู้จักไหมคะเพื่อนๆ ดูค่ะ มีสองอันนะคะแบบนี้ ดูนะคะ มีสองอันค่ะ ยายถ่ายภาพให้ชม ดูของเก่านี่เป็นมงเป็นของโบราณ ดูนะคะ ดูค่ะ คิดว่าอายุมากแล้วนะคะ ดูพัดลมสมัยก่อนเขาใช้ยังไงยายก็ไม่รู้ ดูนะคะ เป็นพัดลมเก่า ยายพาเพื่อนๆชื่นชมของโบราณ โทรทัศน์ทีวีมีคนที่ให้ทางวัดมาเก้าอี้ ของเก่าโบราณนะคะ ไม่ใช่ภาพในปัจจุบันเป็นเก้าอี้โบราณ ดูค่ะ เขาเอามาวางไว้ให้เราได้ชมกันนะคะ ดูค่ะ ดู เครื่องเสียงสมัยก่อน ดูภาพดูบรรยากาศไปด้วยกัน ดูเครื่องจักร ดูไหโอ่งของเก่า ดูนะคะ ยายถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชมดูค่ะ ของเก่าโบราณโบราณ ดูค่ะเพื่อนๆ เขาทำฝาปิดเอาไว้ อันนี้เป็นที่ตัก ดูนะคะ ดูค่ะ ยายพาเพื่อนๆมาชมของเก่าโบราณ เก่าจริงๆนะคะ ดูค่ะ มีมากมายเลยค่ะ ดูค่ะ ฉลอม ที่ทำจากไม้ไผ่ ดูนะคะเพื่อนๆ ยายพาเพื่อนๆชมของเก่าโบราณ พิพิธภัณฑ์ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็มาชมนะคะ ดูเป็นเตาที่สตาฟเอาไว้ และเครื่องยายก็เต็มแล้วค่ะ ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพทั้งหมดให้เพื่อนๆได้ชมได้ เครื่องยายเต็ม ยายไม่ได้ลบคลิปเก่าออก ทำให้เครื่องเต็มดูนะคะเพื่อนๆ มีของโบราณมากมาย ยายไม่สามารถที่จะถ่ายรูปให้เพื่อนๆชมได้ทั้งหมด เพราะว่าเครื่องยายเต็มแล้ว นี่เป็นปลาแม่น้ำนะคะเพื่อนๆ ปลาแม่น้ำ เขาสตาฟเอาไว้แล้วอยู่ในตู้กระจก ดูนะคะ ตัวใหญ่มาก ดูของเก่าโบราณโบราณ เป็นหิน ลวดลายงดงามมากเลยค่ะ ดูค่ะวิทยุ เครื่องเสียงเมื่อก่อน อยู่ในตู้พิพิธภัณฑ์ และยายก็คลิปเต็ม ยายไม่ได้ลบเมื่อก่อนค่ะเพื่อนๆ